มันเป็นหนามตำใจ สวัสดีค่ะ มะปรางค่ะ ภาริสานารุปกรณ์ค่ะ Miss Trans Univers Thailand 2021 และ Miss Perfect Thailand 2022 ค่ะ วันนี้ก็มากรอกระเดือกค่ะ ที่โรงพยาบาลกมลค่ะ จริงๆที่อยากทำนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นหนามตำใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเวลาเราถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยค่ะ ก็ มันจะเห็นชัดมาก เราเลยรู้สึกว่าลดความมั่นใจของเราลง ก็เลยเลือกที่มาทำที่โรงพยาบาลกมลค่ะ จริงๆก็เห็นของเพื่อนหลายคนนะคะทำที่นี่รู้สึกว่าเนียนแล้วก็ไม่มีรอยแผลเลย เราเลยตัดสินใจทำที่นี่ค่ะ ค่อนข้างที่จะคาดหวังมากๆเลยค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าไอ้ลูกกระเดือกเนี้ยถ้ามันหายออกไปมันอาจจะทำให้เรามั่นใจแล้วก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะ มันก็จะเนียนขึ้นแล้วก็ทำให้เราดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นค่ะ ก็มีเรื่องจะสอบถามคุณหมอนะคะ หลายเรื่องค่ะ ก็เดี๋ยวรอได้คุยกับคุณหมอก็น่าจะสบายใจขึ้น เพราะว่าจริง ๆ ก็มั่นใจในตัวคุณหมอแล้วก็โรงพยาบาลกมลมากๆเลยค่ะ
อันนี้ดูเรื่องกระเดือกเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็จริงๆอ่ะหนูรู้สึกว่าเวลาถ่ายภาพอย่างเงี้ยค่ะเหมือนมันจะเห็นเป็นแหลมๆใช่แล้วก็
อ่า อ่า เห็นเป็นแหลมๆเนาะแต่หมอขออนุญาตให้เงยหน้าขึ้นนิดนึงค่ะไหนน้องกลืนน้ำลายให้หมอดู เรื่องกอกระเดือกนะคะเราก็จะเขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ยคือกระเดือกลูก
ค่ะ
ตรงที่เขาแหลมๆมาค่ะแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็คือกล่องเสียงของน้อง
ค่ะ
ค่ะตรงนี้คือกล่องเสียงซึ่งข้างในมันมีเส้นเสียงอยู่อันนี้เราจะทำอะไรไม่ได้ ค่ะแต่ส่วนที่เป็นกระเดือกตรงเนี้ยที่แหลมๆวิ่งไปมาตรงเนี้ยค่ะมันเป็นกระดูกอ่อน
อืมค่ะ
ค่ะที่ซึ่งแปะอยู่บนกล่องเสียง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเราสามารถเอาลงได้ สมมุติว่าหน้าตรงอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเมคอัพหรืออะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ในครีสตรงนี้
ได้ค่ะ
ค่ะก็จะมองไม่ค่อยเห็น เวลาทำก็ประมาณสักชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
แต่ไม่กระทบกับกล่องเสียงใช่ไหม
ก็ไม่กระทบกับกล่องเสียงแต่ว่าถ้าในกรณีที่เราอยากจะเชฟตรงนี้ลงเยอะๆอันนี้หมอก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ากล่องเสียงจะมีปัญหา
อืม
แล้วเดี๋ยวเราต้องแบบเผื่อเราต้องแบบออกเสียงสูงร้องเพลงหรืออะไรเดี๋ยวจะลำบาก <laughs> ส่วน หลังทำเราใช้เสียงได้ไหมส่วนใหญ่หมอก็จะไม่ห้ามนะ
ค่ะ
ให้พูดได้ค่ะตามปกติเพียงแต่ว่าไม่พูดเสียงดังไม่แบบไม่กรี๊ดไม่ตะโกนไม่ร้องเพลงหรือพูดเยอะมากไป
ได้
ค่ะประมาณสัก2-3 วันที่เขาจะบวมๆหน่อย
ค่ะหลังจากที่ได้คุยกับคุณหมอแล้วนะคะ รู้สึกสบายใจแล้วก็โล่งใจเยอะเลยค่ะ คุณหมอก็อธิบายเกี่ยวกับการเตรียมตัวแล้วก็หลังจากการผ่าตัดเสร็จ เราจะต้องดูแลตัวเองยังไง คาดว่ายังไงก็ออกมาสวยอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะมะปรางก็กำลังจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำเสร็จนะคะ เรามารอติดตามกันนะคะ ว่าจะเนียนกริบแล้วก็ออกไปมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ตรงที่เป็นกระเดือกสาวเราอะนะคะ ใช่ใช่
ตรงไหนอะคะ
ใช่มาหาไม่เจอ โอเคตรงนี้แหละตรงนี้แหละแต่ตอนนี้เขาไม่มีละเดี๋ยวอีกสักประมาณ1 อาทิตย์มันก็จะยุบอีก
ได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็หมอนวดอีกนิดนึง2 สัปดาห์แผลจะเริ่มมีพังผืดอ่ะ
ค่ะค่อยๆเริ่มทา
หนูก็เริ่มทา
ได้ค่ะ14 วันโอเค
ใช่ ค่ะเรียบร้อยเนาะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ครบ 5 วันแล้วนะคะ มาตัดไหมกรอกระเดือกค่ะ ต้องบอกว่าตั้งแต่ออกห้องผ่าตัดมาวันแรกจนถึงวันนี้ยังไม่มีความรู้สึกเจ็บเลย ชิลมาก แล้วก็ไม่มีอาการบวมอะไรเลย แผลก็สวยด้วยค่ะ จริงอ่ะเพื่อนจะบอกว่า ระวังเสียงแหบนะ แหบไปเป็นเดือนก็มีนะ แต่สำหรับมะปรางเองไม่มีอะไรเลย เสียงปกติตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ แล้วก็อาการบวมอาการแดงอะไรก็ไม่มีเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ประทับใจมาก happy มาก ตอนนี้ขนาดแค่ 5 วันเองก็รู้สึกว่าเรียบเนียนเลย ไม่มีอะไรเลย ชิลมาก ความโป๊ะเป็นศูนย์นี่เลยค่ะ ชิลมาก มากันเยอะๆนะ รู้สึกว่าพอทำไปตั้งแต่วันแรก เราก็เลยลองเซลฟี่ลองอะไรทุกอย่างก็คือคอเนียนมาก ถ่ายรูปง่ายมากแบบไม่ว่าจะเป็นมุมไหนรู้สึกว่ามั่นใจทุกมุมค่ะ ตัดไหมก็ไม่เจ็บเลยชิลมากพี่พยาบาลมือเบามากเลยค่ะ ก็อยากจะฝากถึงทุกคนนะคะ อยากจะแนะนำว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นแบบลูกกระเดือกใหญ่หรือว่าเวลาถ่ายรูปแล้วไม่มั่นใจก็แนะนำโรงพยาบาลกมลนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ โรงพยาบาลกมลนะคะ ค่อนข้างที่จะให้คำปรึกษาดี แล้วก็คุณหมอมือเบา แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ค่อนข้างที่จะพอใจแล้วก็คุ้มค่ามากๆค่ะ